โอเคนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็เริ่มการเขียนนะครับโดยการทำเรียกว่า ทำการ ตั้งตัวแปรก่อนนะครับตั้งตัวแปรก่อน ก็อย่างที่บอกนะครับเรามีตัวแปรที่เป็นตัวอย่างของเราอยู่แล้วนะครับก็คือสามตัวตัวนี้นะครับเราจะเขียนแค่ integer แบบ integer อย่างเดียวก็ได้นะครับโอเคงั้นบทบรรทัดที่หนึ่งนะครับงานเดิมของเรา แอล หนึ่ง เราก็วางเลยนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัวแปรแบบ integer นะครับถามว่าต่างกันไหมก็ไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าใช้ integer เนี่ยพิมพ์น้อยกว่านะ <laughs> ผมก็จะใช้ integer นะครับ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ตรงนี้เป็น pin แปดครับแปดกับเก้าจะเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ อ่าแล้ว copy วางนะครับ A B C และ D ไปก่อนตัวแปรพวกนี้นะครับเราจะชาเราจะสร้างโทษทีครับเราจะสร้างให้มัน บอกตำแหน่งของ pin มอเตอร์ pin drive มอเตอร์เฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะทีนี้เราก็มา Copy นะครับในส่วนที่เป็น output ตรงนี้นะครับบรรทัดนี้ นะแล้วก็วางนะครับปึ๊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 บอ่าก็จะมีสี่ส่วนนะครับ แอล อี ดี pin ตัวนี้ก็ยังอยู่ไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะวางเป็น เอ็ม เอ นะครับ ดับเบิลคลิก เอ็ม บี ดับเบิลคลิก เอ็ม ซี นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิก เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นว่าพวกนี้เป็น output แล้วนะครับเอาไว้คุมมอเตอร์นั่นเองนะครับทีนี้คำสั่งที่เราจะใส่เข้าไปนะครับก็คือ copy digital write แอล อี ดี pin low เนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับเพราะว่าเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยผมไม่ต้องการให้เขาวิ่งนะครับดังนั้น void setup ก็จะเป็นการตั้งค่าครั้งแรกเลยนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะยังไม่วิ่งนะครับก็จะกลายเป็น low ก่อนนะครับแล้วก็ copy เอ็ม เอ เอ็ม บี เอ็ม ซี ไปใส่นะครับผม ตามลำดับนะครับอย่าลืมเปลี่ยนนะครับ เอ็ม บี เอ็ม ซี และ เอ็ม ดี นะครับประมาณนี้เนาะอ่าโอเคทีนี้พอเราได้ตัวแปรแล้วก็ตั้งค่าเป็น output แล้วก็สั่งให้มันหยุดแล้วเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาทำฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันที่เราต้องการฟังก์ชันแรกก็คือ void go คือเดินหน้านะครับ คุณจะเขียนว่าตั้งชื่ออะไรก็ได้นะผมเอาแบบง่ายๆนะครับ void go นะครับเป็นฟังก์ชันที่เราจะสร้างให้มันเดินหน้านะครับแต่มันจะเดินหน้าได้ไหมถ้าไม่มีคำสั่งเดินไม่ได้นะครับทีนี้ผมก็จะใส่ในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับว่า else if else else if ถ้าหากว่านะครับผมตั้งตัวแปรขึ้นมานะครับชื่อว่า step นะครับ S T E P นะครับ step เท่ากับศูนย์นะ ตัวนี้ตัวแปร step นะครับ ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมจะเอาตัวแปร step นะครับมาใส่นะในเงื่อนไขของผมนะ step เท่ากับหนึ่งนะครับ เท่ากับ สอง ตัวนะ ถ้าเท่ากับตัวตัวเดียวมันจะกลายเป็นการป้อนค่าหรือป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ เงื่อนไขนี้นะครับที่ผมเขียนไว้ else step เท่ากับหนึ่งเนี่ยให้ไปที่ go นะครับ ก็ go นะครับ หรือฟังก์ชัน go ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ แต่ฟังก์ชัน go ยังไม่มีคำสั่งอะไรเลยนะครับ ผมก็จะทำการ copy ตรงชุดที่เป็น digital write ที่เป็น low นะครับ วางนะ ทีนี้ go เนี่ยเราก็มา test ดูเลยครับ อ่า ผมเปลี่ยนแบบนี้เป็น high ครับ อันเนี้ยผมอย่างที่ผมบอก อันนี้มอเตอร์ตัวหนึ่ง อันนี้มอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ถ้า low ทั้งคู่กับ high ทั้งคู่มันทั้งคู่มันจะไม่ทำงาน ดังนั้นแล้วต้องตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อ่า สลับกันเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่ามันหมุนไปทางไหนนั่นเองนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เราให้ step เท่ากับหนึ่งแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องมาเขียนโปรแกรมตรงนี้ว่า step นะครับเท่ากับหนึ่งด้วยนะครับ นี่ฮะเป็นการป้อนค่าหรือป้อนข้อมูลเข้าไป เมื่อเรากดปุ่ม step จะเท่ากับหนึ่ง ถ้า step เท่ากับหนึ่ง ตัวนี้ฟังก์ชันนี้ทำงานนะครับ ดังนั้นผมก็จะทำงานเอาอ่า delay ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าการกดเนี่ยมีโอกาสนะครับที่มันจะเบิ้ลนะครับ ดังนั้นผมใส่เวลาที่ ห้าร้อย นะครับ อ่าทีนี้เราก็มา test ดูครับ อ่าโทษทีครับ โทษที อัปโหลดก่อนนะ อัปโหลด ในการ test นะครับ อ่าผมลืมแนะนำอย่างหนึ่ง เพราะว่าหุ่นยนต์ของเราเดี๋ยวมันวิ่งนะครับ ดังนั้นเราต้องไม่ให้เขาวิ่งนะครับ ต้องหาอะไรมาลองนะครับ ผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ผมมาลองดู มาหุ่นยนต์ก็จะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค คือถ้าหากว่าหุ่นยนต์วิ่งสูงไปหรือเปล่า สูงไป สูงไป เอาตัวที่มันไม่สูง ตัวนี้ก็ไม่ได้ไม่เรียบ เอานี่แล้วกันครับ นี่ของใกล้ตัว อ่ะสายพานลอยแล้ว โอเคครับ ก็ลองกดดูนะครับว่าหมุนไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมอัปโหลดยัง ต้องทำการอัปโหลดก่อนนะครับ ผมจะได้รู้นะฮะ ผมเขียนไว้ว่า อ่า ถ้าหากว่าน้อยกว่านะครับ สวิตช์น้อยกว่า ห้าร้อย นะครับ step จะเท่ากับหนึ่ง ถ้า step เท่ากับหนึ่ง ให้ go ทำงานนั่นเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เงียบกริบเลย ตรงนี้นะครับเราก็ต้องมาดูนะครับว่า ในส่วนที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็การต่อวงจรนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ อัปโหลด go high นะครับ เราต่อที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอัปโหลดอีกทีนะครับผม มาเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่า step มันทำงานที่ step เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นให้เราไป ดู print ค่า step ด้วยนะครับ ว่าค่า step ของเราเนี่ยมันตรงไหมนะครับ เกิดอะไรขึ้นถึงไม่ถึงเงียบกริบ นี่แหละฮะ ถ้ามีการอบรมก็ชอบทำขายหน้าขายตา <laughs> โอเค void loop น้อยกว่า ห้าร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้คำสั่งนะครับ ให้ปริ้นค่าตัวที่เป็นเซนเซอร์ step ดูนะครับ ว่า step ของเราอ่ะ มีค่าเท่าไหร่นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ ผม Copy เพิ่มนะครับ แล้วก็ Enter วางนะครับ แล้วพิมพ์ตัวนี้เป็นว่า step นะครับ แล้วก็ใช้ตัวแปรว่า step ด้วยนะครับ อ่าโอเค แต่ว่าถ้าเราเคาะตรงนี้นะครับ จะ เว้นวรรคนะครับ เราจะดูง่ายขึ้นนะครับ จะสวยนะครับ ปึ๊บ มาโอเค มาดูค่ากัน อ่ะ step มานะครับ เดี๋ยวกดดูครับ ปึ๊บ อ่ะ step ยังเท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะ กดอีกทีปึ๊บ อ่ะ step ยังเท่ากับศูนย์นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราก็มาดูนะ step เท่ากับศูนย์เมื่อกดปุ่ม อ่า อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไข เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับตัวนี้นะครับ สั่งมอเตอร์ดูก่อนว่ามันเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไหมนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้ดึงออกมาได้เลยนะครับ แต่ผมงงตรงที่ว่าทำไม step ถึงเท่ากับศูนย์ทั้งๆที่เรากดปุ่มแล้วนะครับ อัปโหลดใหม่อีกทีนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ